สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับผม อ่ะสวัสดีสายๆวันสายๆวันทำงานนะฮะ วันที่หก นะครับ อยู่กับงานยกโคกปลูกทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ เติมน้ำมันอยู่นะครับฝุ่นเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้ ไม่อยากทำงานไม่อยากเปิดประตูลงเลยนะฮะ ฝุ่นเยอะจัด ดู ดูฝุ่น หนาเป็นนิ้ว ฟันหมดละ ไม่ได้เปลี่ยนเลย เจอดินสะเหลือครึ่ง คืบเดียว เมื่อกี้ยังขาวอ่ะสะอาดจัดเลย ดินแห้ง นี่นะครับโคก ตักดินกองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังนะฮะ กองไว้ก่อนนะเวลานั้นมันจะกลมกว่าเวลาเราเคลียร์ทีหลังแล้วมันจะกลมมันจะเป็นแถว สวยนะครับ โอ้ย ฝุ่นอย่างเยอะ โอ้ ฝุ่นเยอะจัด มีหอยด้วย หอยเข้ามาได้ยังไง มีหอยตัวหนึ่งอยู่ มายังไงวะเนี่ย อยู่ประมาณนี้ เกือบเต็ม อ่า หนึ่งนะครู เยอะ ฝุ่นเยอะ นี่ครับอยู่ ติดป่ายางเลย บรรยากาศนะครับ สายๆวันทำงาน เดี๋ยว เดี๋ยวเอาฟันมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายตอนเปลี่ยนฟันให้ดูนะฮะ โอ้ ร้อนมากเลยฮะ เข้าสู่ฤดูแล้งเนี่ยร้อนจัดร้อนด้วยฝุ่นด้วยรถเนี่ยโหทำงานหนักเครื่องยนต์ทำงานหนัก โอเคครับก็คลิปนี้สั้นๆนะฮะพามาดูเติมน้ำมันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ